สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าของวันที่1มีนาคม2567นะคะ เริ่มต้นเดือนมีนาคมนะ มาพบกับแนวทางออมสินของแอดนะคะจริงๆแอดลงให้ในช่องชุมชนแล้วนะคะออมสินแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่เห็นในช่องชุมชนนะคะเพราะว่ามันไม่โชว์ถ้าไม่กดเข้าไปดูในช่องเขาจะไม่โชว์นะคะ ออมสินตัวเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นวันนี้ออมสินคือ914839นะคะ วิ่งรูดก็คือ9กับ8นะคะวิ่งรูด9กับ8จับวิธีตารางก็จะมี9339 4334 4884 4334 10 4884ทำไมมี2ตัวนะคะ หรือว่าจะมา4884อ่ะ7667นะคะ3883แล้วก็1441นะคะส่วนเลขเบิ้ลก็จะมี99 44 22นะ ส่วนตัว เจาะนะคะเดี๋ยวนะ 7 9 9 3 3ส่วนตัวเจาะก็จะมี9339 4334 4884แล้วก็4334นะแต่ที่แอดชอบมากเลยก็คือ9889แล้วก็9339นะคะ ลองดูเด้อ โอเคส่วนเลขธูปนะคะเลขใต้คือตัวนี้นะคะตัวแรกจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าแอดดูไปอาจจะเป็น7นะคะก็คือ797นะคะที่แอดได้เนาะ797แอดก็จะแปลง7เป็น1นะคะแล้วก็9เป็น6นะคะ ก็จะได้ก็จะมี79นะคะ79 76 19 16นะคะแล้วก็จะเป็น77นะคะ77 11นะคะแล้วก็72 12นะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วแต่ใครจะแปลงถูกนะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะแต่ว่ารัฐบาลไทยแอดลงไปให้แล้วนะคะลองเข้าไปดูนะลงไปให้แล้วนะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า